สวัสดีครับ วันนี้นะครับ NAZA ก็จะมานำเสนอนะครับเลื่อยตัดเหล็กแบบสายพานนะครับของ NAZA นะครับขนาด 5 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสินค้านิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวสินค้านะครับผม นะฮะรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่น NAZA NZ 4013 นะครับ Metal Band Saw นะครับขนาด 5 นิ้วนะครับผมสเปคของสินค้านะครับก็จะเป็นในส่วนของกำลังไฟก็ใช้ไฟบ้านปกตินะครับ 220 โวลต์นะครับแล้วก็ 50 เฮิรตซ์นะครับ กำลังไฟเข้านะครับก็อยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ ก็ตัวใบเลื่อยนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นสายพานนะครับก็จะมีขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ 5 นิ้ว 125 มิลนะครับผมนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับผมส่วนแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำตัวของตัวชุดเครื่องนะครับ ก็จะมีแฮนด์จับนะครับพร้อมกับสวิตช์คันเร่งนะครับผม มามุมด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับความตึงนะครับของสายพานนะครับว่าเราต้องการให้ใบเลื่อยสายพานตัวนี้มีความตึงหย่อนมากหรือน้อยนะครับก็ใช้วิธีการหมุนนะครับผม ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการปรับนะครับว่าจะให้ตัว หน้าของใบเลื่อยนะครับมีความกว้างนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราต้องการให้ชิ้นงานนะครับไปให้สูงถึงสูงสุดเลยนะครับก็มันจะสามารถขยายหน้ากว้างนะครับระหว่างขอบถึงขอบนี้นะครับโผล่เป็นใบเลื่อยออกมาได้เนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณราวๆ5 นิ้วนะครับผมแล้วก็สามารถลดขนาดลงได้นะครับโดยการปรับตรงจุดนี้นะครับผมส่วนตัวปรับด้านนี้นะครับที่อยู่ตรงฐานนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับองศานะครับโดยการดึงขึ้นแล้วก็หมุนตัวชุดโครงนะครับดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนโครงเข้าหมุนโครงออกนะครับเพื่อปรับองศาในการตัดนะครับผม มาดูด้านต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวจับไม้นะครับตัวจับชิ้นงานนะครับจะจับไม้จับเหล็กนะครับก็จะติดตั้งมานะครับก็จะมีตัวนี้เข้ามาให้นะครับเราก็เอาชิ้นงานวางใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ปรับหมุนนะครับให้ชิ้นงานอยู่นิ่งๆนะครับจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้มาดูตัวสวิตช์มั่งนะครับ มอเตอร์ขนาด 400 วัตต์นะครับมาพร้อมกับสวิตช์นะครับเป็นแบบระบบ auto นะครับก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มปุ่มแดงก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดนะครับเมื่อไม่ต้องการใช้งานนะครับปุ่มเขียวจะเป็นสวิตช์ตัว on นะครับก็คือเปิดใช้งานนะครับถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมีไฟติดไฟดับหรือเกิดการสับของสวิตช์ไฟในบ้านหรืออะไรแล้วแต่นะครับเมื่อเครื่องหยุดทำงานไปนะครับแล้วต้องการกลับมาใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องกดปุ่มเขียวใหม่ทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นระบบ safety เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำงานของใบมีดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผม ย้อนมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับ volume นะครับปรับทำอะไรก็คือปรับความถี่ในการหมุนรอบของตัวสายพานนะครับสายพานตัวนี้นะครับสายพานของตัวใบเลื่อยตัวนี้นะครับยิ่งปรับมาถึงเบอร์6นะครับเบอร์6นี้ก็เรียกว่าปรับได้แรงที่สุดนะครับก็จะตัดงานได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดชิ้นงานที่ไม่ใหญ่มากไม่จำเป็นต้องปรับถึงเบอร์6นะครับเราก็สามารถหมุนกลับมาที่เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ได้แล้วแต่เรานะครับข้างๆกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัวคัตเอาต์นะครับเป็นสวิตช์ safety นะครับเกิดกรณีไฟโหลดไฟช็อตหรือในกรณีที่มอเตอร์นะครับเกิดการ heat เกิดขึ้นนะครับสวิตช์ตัวนี้จะทำหน้าที่ตัดไฟก่อนเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือความเสียหายของเครื่องนะครับพอหลังจากที่เครื่องระบายความร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะสามารถ กลับมาให้เราทำงานได้ด้วยการกดมันซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูการตัดนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้วิธีการตัดเหล็กนะครับเหล็กฉากนะครับซึ่งความหนาก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณราวๆ 3-4 มิลนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับผม เริ่มเลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็เริ่มจากการ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับกดสวิตช์ที่ปุ่มเขียวนะครับ ไฟสีขาวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับคือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับเราก็จะมากดคันเร่งนะครับ นะครับ ลักษณะการตัดนะครับเราก็จะใช้กำลังในการกดใบมีดลงไปเนี่ยให้เสมอกันนะครับไม่จำเป็นต้องฝืนกดให้แรงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับลักษณะของการหมุนรอบของตัวสายพานเนี่ยจะทำให้ความถี่ในการตัดเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็ smooth นะครับค่อนข้างได้ชิ้นงานที่เรียบและสวยนะครับ นะครับนี่ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองเร่งเครื่องนะครับโดยการปรับ volume ให้ดูนะครับ อันนี้เราอยู่ที่เบอร์6นะครับ เบอร์6นี่ถือว่าเป็นการปรับความเร็วสูงสุดแล้วนะครับรอบสูงสุดนะครับถ้าเราลดลงมานะครับลงมาเรื่อยๆนะครับเบอร์5นะครับเบอร์4นะครับเบอร์3นะครับ2นะครับแต่ถ้าเราเลื่อนไปที่เบอร์ที่ต่ำที่สุด1นะครับ ความถี่ในการหมุนของตัวสายพานที่ใช้ในการตัดนี้ก็จะช้าลงนะครับ นะฮะโอเคนะครับแน่นอนเมื่อเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาที่ปุ่มสีแดงนะครับตัดไฟนะครับปล่อยมือออกจากคันเร่งก่อนแล้วก็ตัดไฟให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ไปดึงปลั๊กออกนะครับสำคัญนะครับในส่วนของตัวการตัดตัวนี้นะครับกรณีที่มีปัญหาเสียหายหรือต้องการอะไหล่นะครับเช่นใบพวกนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะของใบสายพานนะครับหากต้องการที่จะซื้อหรือเปลี่ยนใหม่นะครับเมื่อมันสึกแล้วเนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่สินค้าของ NAZA นะครับหรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้เคียงนะครับก็บอกเขาไปเลยนะครับว่าเป็นสินค้าของยี่ห้อ NAZA นะครับเพื่อที่จะได้ตัวสินค้าที่มีคุณภาพนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ